โอ้ เอาหันบ่
มีแค่ตัว
จุบเนี่ยจุบเนี่ย โอ้ว่าร้านไส้มัก ซุปหน่อไม้ครับ
ดูเครื่องบ้านมาบ้าน
เออ เฮ็ดให้กินเลยครับนี่เฮ็ดมาหันบ่นี่
ลำใหม่
เออทำไมครับทำไม
บ้านจะแตก โอ้น้องง่าย
มาหันมาแต่มาแต่โคกของปลาโน่นหน้าใหญ่ครับ
สูงเหมือนไง
ว่าสิกินแกงหน่อไม้ของเขามันบ่ฮ้อนก็เลยสิมากินกับน้าสาวอยู่นี่
เด่นแกงไหน
แต่ว่า พอมาพอซุปหน่อไม้ก็เลยกินซุปหน่อไม้ซะเพราะว่ามักซุปหน่อไม้หลายกว่าครับ
บักเขียนไปเบิ่งเฮ็ดแดง
อืม
คุณบ่แซ่ลงมันจะฟ้าถึงข้าว เดี๋ยวแม่เลยล่ะ เขาจะเอาออกเลยเฮ้ยเอาเขาแม่ทางแม่
อืม
ก็จ้างมาเบิด
กับข้าวโปรดผมสิมี ป่นเห็ดไข่ แกงหน่อไม้
ก็ได้เฮ็ดบัว
ก้อยไข่มดแดง
ก็ได้เฮ็ดบัว
เพิ่มป่นแมงแคงอีกครับสุดยอด
บ่มีไม่แข็งเลยนะปุ่นไม่ล้านดอกจานไม่แข็ง
หายากหายากแมงแคงอืม
ไม่ล้านดอกจานเนี่ย
แหลกมันเย็น
สุดยอดครับ
ทำหน่อยคือบ่กินลูกล่ะ